สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับนะเป็นหน้าพระชุดใหม่ทั้งชุดครับพี่นะครับเพิ่งเหมาได้มานะครับ ผมเลยเทเลยดีกว่าพี่นะครับ เดี๋ยวเราคัดไปพร้อมกันนะครับสามร้อยแบบรัวๆพี่ ไม่มีราคาอื่นนะครับสามร้อยแบบยาวๆไปเลยพี่นะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูที่พี่นะวันนี้นะครับของเรามีอะไรนะพี่นะให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นได้เลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆท่านที่เข้ามารับชมนะ นะครับรายการแรกสำหรับรายการแรกในในชุดรอบเช้าเลยพี่เพิ่งได้พระมานี่พี่ดูเนี่ยหลวงพ่อโหน่งเนี่ยเนื้อแห้งจริงอะไรได้เดิมจริงพี่นะครับเดี๋ยวพี่ลองดูนะเนี่ยผมพี่ลองสังเกตดูได้เลย นี่คือหลวงพ่อโหน่งครับพี่ นะครับพี่จ๋านี่คือหลวงพ่อโหน่งพี่เนื้อดินนะครับขุนแผนหน้าค่ายนะหลวงพ่อโหน่งองค์นี้เหมือนมีจานอุด้านหลังเห็นไหมจานเขาจะแผ่วนะครับนี่คือเก่าจริงครับพี่นะเพิ่งได้มาเลย ผมจัดให้ครับพี่เอาสามร้อยพ่อโหน่งนะพี่นะเห็นนะดูหน้าพระได้เลยนะพระชุดใหม่ทั้งชุดครับพี่นะครับขุนแผนหน้าค่ายพ่อโหน่งเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยพร้อมส่งครับพี่นะครับสามร้อยพร้อมส่งราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์ต่อไปองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นพระสายเหนือแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะครับคล้ายครับคากับพระคงอ่ะ อาจจะเป็นแบบขึ้นแบบว่าอ่าอีกุหรือเปล่า หรือจะเป็นพิมพ์พระคงเรียกอีกอย่างพระบางพระคงพระอะไรนี่แหละพี่นะครับ อันนี้ไม่เป็นแต่เนื้อเนื้อเหนือเลยพี่เนื้อเหนือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ดูเลย สิ่งที่เราได้มาพี่ดูได้ได้เลยพี่นะครับเพราะว่าไม่ใช่พระแบบเขาเรียกสเปะสปะนะครับผมไม่ได้พระสเปะสปะมาให้นะครับ เอาสามร้อยใครมีความรู้เกี่ยวกับพระสายเหนือนะองค์นี้ไม่ตอบโจทย์เลยอะเก่าจริงนะครับเพิ่งได้มารอบเช้ายังไม่ได้หาข้อมูลเลยพี่นะครับยังไม่มีเวลามานั่งหาข้อมูลในแดงสิ้นเลยพี่นะมาถึงเล่นให้เลยอย่างองค์นี้องค์นี้เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยผมไปเจอบ้านเข้ามาดูดิดูคราบกุเนี่ยแน่นจริงพี่นะครับสมเด็จอ๋อบางขุนพรหมหลังตายาง นี่บางขุนพรหมเลยพี่ นะครับแล้วตายางเขาแผ่วๆนะดูดิติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับติดออกม่วงไปแล้วพี่จืดจางไปหมดแล้วนะครับแต่ยังพอสังเกตเห็นนะว่าเป็นหลังตายางครับพี่เนี่ยแบบนี้ผมเอาสามร้อย เนี่ยผมไปได้มาในชุดเช้านะผมให้เลยนะครับคือเราเราเราใส่ให้อย่างเดียวเลยพี่นะในชุดรอบเช้านะนะไหนแบ่งได้เราแบ่งเลยพี่นะไปได้เหรียญหลวงพ่อเกษมมาเหรียญนึงครับพี่นะครับเป็นเหรียญกลมนะพี่ดูผิวเลยผิวแห้งเลยนะผิวแห้งผิวหิ้งเลยพี่และเป็นเหรียญปีหนึ่งห้าด้วย นะครับเอาดูหน้าดูตาเลยพี่พระไม่ใช่พระถอดนะครับพี่ดูหน้าดูตาดูกระแสความเก่าแล้วก็เนื้อโลหะดูตัวตัดเนี่ย พระเดิมจริง เอาสามร้อยพี่นะหลวงพ่อเกษมนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนี่ดูรอยเจาะเนี่ยไม่มีรอยถอดนะครับพี่ดูรอยเจาะได้นะครับดูรอยตัดไหมดูตัวตัดเนี่ยตัดฉีกขาดเนี่ย เห็นไหมดูร่องฟันเฟืองเนี่ย โอ้โหนี่เดิมจริงพี่เอาสามร้อยพ่อเกษมเผื่อใครสายหลวงพ่อเกษมนะพี่นะแวะเวียนมาเจอกันในชุดรอบเช้านะครับ คำเดียวเลยพี่มันแน่นอนนะครับแล้วก็เหรียญนี้เหรียญนี้จริงๆเป็นเหรียญของหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะ นะครับอีติดอีรอยอีติดอีไม่ติดแต่ตัวสระอีนะนะครับพี่ลองมาแยกบล็อกเอาแล้วกันนะครับผมเอาสามร้อยพี่ นี่สั้นๆง่ายๆนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเลย นะครับพี่ดูได้เลยครับนะครับนี่เดิมๆพี่เอาสามร้อยนะครับนี่พ่อทองสุขในพี่นวัดตโนดหลวง ได้มาเราแบ่งอ่ะผมบอกแล้วได้มาแบ่งหมดนะครับองค์นี้องค์นี้คล้ายๆหลวงพ่อโดวัดนามาตูมนะนะครับสายชลบุรีแต่จะใช่หรือไม่ใช่นี่ต้องเขาเรียกต้องวิเคราะห์กันอีกทีครับพี่นะครับแต่เป็นเนื้อผงคือพระแท้แล้วล่ะนะครับบางอย่างอย่างเงี้ยพี่นะบางทีเราแยกแยกไม่ขาดนะต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าบางทีไม่ขาดนะพี่ดูไม่ขาดนะครับแต่เป็นหลังแบบนะเนี่ยผมแยกไม่ขาดหรอกพี่แต่พระไม่เก๊ไงเอาสามร้อยเผื่อท่านใดแบบไอ้อย่างเงี้ยพี่นับทรงเนี่ยสายชลบุรีอยู่แล้วนะครับแต่จะไปลงหลวงพ่ออะไรเท่านั้นเองอาจจะเป็นหลวงพ่อโดวัดนามาตูมหรือว่าพิมพ์เขาใหญ่ๆหน่อยอ่ะอันนี้ลองลองดูนะนะครับใครเป็นจัดไปแล้วกันนะครับเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเนี่ยพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะครับจริงๆพิมพ์แบบนี้คล้ายๆหลวงพ่อทาเนาะ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เนี่ยมีทองด้วย นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะจริงๆแบบเนี้ยจริงๆเขาจะมียันด้านหลังเนาะที่มันเป็นสัญลักษณ์นะครับอีกหน่อยนึงอะนะครับเออมีอยู่หน่อยด้านหลังอะนะครับอันนี้เอาสามร้อยแล้วกันพี่นะครับพระปิตาเนื้อเมฆพัดแห้งจริง สามร้อยบาทนะครับปิตาเนื้อเมฆพัด นะครับแล้วก็มีสมเด็จนะครับองค์นี้จะมีคราบทองด้วยนะนะครับพระสมเด็จครับพี่ เนื้อมวลสารที่เป็นเม็ดดีจังเลยนะครับเออมวลสารใช่ไหมนะครับเป็นเม็ดเป็นก้อนดีจังเลยพี่ เห็นไหมเนี่ยเป็นเม็ดเป็นก้อนดีจังเลยพี่นะครับแล้วก็เหมือนมีทองด้วยพี่นะเออเหมือนมีทองด้วยใครรู้หรือดูเป็นนะครับจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับเอาเอาเอาเป็นว่าสามร้อยนะพี่นะนะครับแบ่งกันเลยนะสามร้อยบาทนะครับเช้าเช้าพี่นะเช้าเช้าเลยล่ะ เนี่ยมีทองหุ้มอยู่ตามขอบเอาสามร้อยบาทนะครับสมเด็จนะ เผื่อท่านใดเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วกันนะครับเพราะบางอย่างนะครับเราได้มาเราลงเลยไงนะครับนะได้เช้าให้เช้านะครับเออได้เช้าลงเช้าเลยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพ่อเขียนเนี่ย เนี่ยพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะพี่ดูดิเก่าสักขนาดนี้พี่ดูเก่าจนจ้ำแดงขึ้นอ่ะ นะครับเก่าไม่เก่าพี่ดูนะเนื้อเขากลับหมดแล้วอ่ะเห็นไหมเก่าจนจ้ำแดงขึ้นนะพี่ก็ดูดิรอยช่อเดิมด้วย เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อนะครับรูปหล่อสามร้อยพระเปิม สายเหนือบอกแล้วนะครับแล้วเนี่ยแม่ผิวพรรณที่เขาเก็บดูเดี๋ยวแม่ผิวเขาจะหิ้งนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นกุจามเทวีหรือจะเป็นกุดอนแก้วนะนะครับเขาแยกกันตรงไหนหลังอูมหลังแบนเหรอใช่ไหมนะครับลองลองดูแล้วกันนะใครที่เอ่อมีความถนัดในหรือความเชี่ยวชาญนะครับเนี่ย พระแบบเนี้ยพี่นะความเก่ามันจะย่นหมดแล้วนี่ดูดิเห็นไหมผิวเห็นไหมมันจะไม่ตึงหรอกพี่มันจะย่นย่นนะครับมันจะเป็นรอยเหมือนเขาย่น เอาสามร้อย พระเปิม นะครับพระเปิมเอาสามร้อยบาทนะครับเป็นหน้าพระเราหลากหลายนะหน้าพระหลากหลายอยู่แล้วพี่ในชุดรอบเช้านะอันนี้วัดสะพานสูงนี่ดูเนี่ยผมดูเป็นน่าจะเป็นปูกินนะนะครับพี่พี่จ๋าไม่ปูกินก็เพราะทองสุกแล้วพระดูง่ายด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูคราบรักเนี่ย เห็นไหมพระดูง่ายนะครับมันไม่ได้แบบเขาเรียกมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกพี่นะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย โหโคตรเข้าใจง่ายเลยพี่นะเออเข้าใจง่ายเลยพี่แม้ดูเนื้อด้านด้านในเป็นก้อนมวลสารเลยเอาอีกสามร้อยนะครับมันบางอย่างอะพี่นะครับพระชัดคือชัดนะเออพระชัดคือชัดเลยพระมันตอบโจทย์นะครับองค์นี้เก้าชั้นครับพี่นะครับไม่ค่อยได้พบเจอนะดูเนื้อเนี่ยโอ้โหด้านในเป็นไงนะครับเป็นไงดูเนื้อดินะครับด้านในนี่แบบปลึกปึกปักนะฮะปลึกปึกปักนะครับอันนี้เป็นวัดเกตเก้าชั้นครับพี่มวลสารเด็ดมาก นะครับวัดเกตเก้าชั้นนะดูเนี่ย โอ้โหมวลสารเด็ดมาก เอา เอาสามร้อยนะครับเก้าชั้นนะครับเก้าชั้นเอาสามร้อยองค์นี้พ่อปานนะครับนี่ผมเล่นรัวๆเลยเห็นไหมผมไม่มียืดเยื้อพี่นี่ดูนกเนี่ย ดินกรองเห็นไหมดินจะละเอียดนะครับดินกรองนี่ดูเส้นใต้ฐานเนี่ย เห็นไหมดูเส้นใต้ฐานเนี่ย นะครับอุดเดิมเห็นไหมเส้นใต้ฐานอุดเดิมรอยปาดเดิม เอาอีกสามร้อยครับพี่พ่อปานนะครับเพิ่งได้มาเลยเนี่ยดูเนื้อดิ นะราคานี้จริงๆมันน่าจะแพงกว่านี้แหละนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับช่วงเช้าพี่เล้าใจ นะครับอ่าช่วงเช้าเราเล้าใจนะครับอันนี้เป็นกำแพงหน้าอิฐ นะครับของเนื้อดินกำแพงเพชรครับพี่นะครับพี่ดูความเก่าดิ นะครับเห็นไหมดูความเก่าดิ เนี่ยกำแพงเพชรเนี่ยโอ้โหไงแร่ดูด้านหลังเนี่ยเนี่ยแร่มะขามเนี่ยมันปฏิเสธไม่ออกหรอกพี่นะเราเจอสวยและไม่สวยนะครับมันเป็นไปได้นะครับเออบางองค์สวยเห็นไหมที่เขาตัดสี่เหลี่ยมอ่ะนะครับเออตัดเป็นสี่เหลี่ยมนั้นสวยนะผมยอมรับแต่อันนี้คือแบบคือเขาเรียกอะไรได้บ้านได้ธรรมชาตินะครับอ่าได้บ้านได้ธรรมชาติเนี่ย ใครที่ชื่นชอบแบบพระโบราณโบราณแบบบ้านๆอ่ะนี่ต้องแบบนี้พี่ตอบโจทย์นะครับเอาสามร้อย ในสามร้อยบาทนี่องค์นี้เนี่ย พระจริงก็เป็นพระแท้แหละแต่บางทีมันได้สวยบ้างไม่สวยบ้างองค์นี้เป็นพระลีลานะพี่นะนะครับเออเป็นพระลีลาส่วนมากพิมพ์เนี้ยเราเจอเป็นเนื้อชินเงิน เคยเจอไหมเนี่ยพิมพ์นี้เลยเนี่ยที่เป็นเนื้อชินเงินอ่ะเขาเรียกว่ากำแพงอะไรนะ อะไรนะลืมชื่อซะอีกแล้ว <laughs> นะครับเออนะครับนะเออลืมชื่อซะอีกแล้วพี่นะนะอ่ากำแพงอะไรกำแพงกำแพงขาวเหรอใช่ไหมเนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์กำแพงขาวเลยเนี่ยพี่นะครับแต่นี่เป็นเนื้อดินนะเฮ้ยอยู่ในวินเทจเดิมๆเลยนะเอาสามร้อยกำแพงขาว นะครับอ่าเป็นเป็นเป็นลีลากำแพงขาวอ่ะเอาสามร้อยบาทนะครับ นี่พี่ดูความหลากหลายของหน้าพระเรา ในไงพี่จ๋าดูความหลากหลายโอ้นี้สวยมากคราบแป้งเดิมมากในพระบ้านๆมันจะมันจะมีมนต์เสน่ห์นะพี่ต้องรู้นะเนี่ยคราบแป้งเขาแน่น มวลสารเป็นเม็ดเห็นไหมคราบแป้งเขาแน่นจริงๆนะครับแล้วเม็ดมวลสารด้านในเนื้อพระเห็นชัดเจนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการเซ็ตตัวนะครับปูไต่หนอนด้นนะครับมีครบทุกรูปแบบจริงๆนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ยเป็นก้อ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 นเลยไหม นะครับนี่เพิ่งได้มาเลยพี่นะครับเห็นไหมเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับ เอาไปสามร้อยยี่สิบนะครับเอาราคาที่แตกต่างจะได้รู้เป็นองค์นี้นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พี่นะครับหูด้านหลังแม่งเป็นก้อนเลยไหม แน่นเซ็ตตัวได้แน่นมากสามสองศูนย์นะครับพี่จ๋าสามร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่ได้แรงนะครับพี่พี่จ๋านี่ไม่ได้แรงนะครับเขียนราคาติดไว้เลยนะครับพี่นะเขียนราคาติดไว้เลยนี่องค์นี้เนี่ย นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมครับพี่เผื่อท่านใดอ่าอยากได้หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่นะอ่าเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะครับร้อยปี นะครับเห็นไหมด้านหลังนี่ดูดูดูโอ้โหเนี่ยเส้นวิ่งดีจังเลยนะครับร้อยปีนะนะครับร้อยปีปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเอาสามร้อยบาทนะครับร้อยปีจัดไปนะครับร้อยปีร้อยปีแล้วก็องค์นี้เป็นน่าจะเป็นระฆังหลังค้อนนะพี่ นะน่าจะเป็นระฆังหลังค้อนนะพี่นะครับเนื้อสวยมากนะครับองค์นี้นะดูดูนี่ เอาดูความเก่าเขาแล้วกันนะครับผมไม่ได้อธิบายอะไรมากมายหรอกจริงๆอ่ะนะครับพระเราได้มาเหมือนเดิมจริงพี่ๆก็สังเกตออกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านมองมองกันเป็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยระฆังหลังค้อนเนี่ยพี่ เนี่ยดูดิเนี่ยเดิมจริงๆเอาสามร้อยนะครับเห็นไหมไม่แพงนะครับมาอย่างเดียวมาถึงมาใส่อย่างเดียวเลยผมว่านะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมพี่นะครับพี่จ๋าอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะนะครับพระพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับหลังจะเป็นเหรียญเนี่ย แนวต่อโค้ดระฆังเนี่ยนะครับหลังเป็นเหรียญและต่อโค้ดระฆังครับพี่นะครับปั๊มหมึกไว้อีกต่างหากในไหมนี่วัดช่องแคพี่นะหลวงพ่อพรหม จัดไปอีกสามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่จ๋าองค์นี้นะพี่นะครับพิมพ์นิยมพี่ดูคาบแล้วกันในคาบการแขวนการใช้สาแดงนะครับพิมพ์ต้องถูกต้องด้วยนะนะครับสำหรับพิมพ์นิยมนี่พิมพ์ต้องถูกหลักถูกฟอร์มถูกตามธรรมชาตินะครับเนื้อความเก่าความแห้งความสวยนะครับเหลืองอมเขียวนะครับนี่คือสไตล์ของเขาเลยพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะ สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาไปสามร้อยสมเด็จอกคุดครับพี่นะครับอกคุดบางขุนพรหมโอ้โหคาบนี่แน่นปึกเห็นไหมอกคุดบางขุนพรหมนี่พี่นะคาบแน่นปึกเลยเนี่ย ผมบอกนะพามได้เดิมได้ธรรมชาติเห็นไหมในไอ้มาพามได้เดิมได้ธรรมชาติเอา เอาสามร้อยนะครับบางขุนพรหมพี่พิมพ์อกคุดนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยวัดเกตนี่วัดเกตองค์นี้พี่ดูพิมพ์นะโคตรโคตรปึกเลยเลย เนี่ยพระเขาเก็บเก็บเก่าจริงๆนะเก็บเก่าเก็บเดิมพี่ดูธรรมชาติดูความแห้งที่พื้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยสไตล์แบบที่เขาเก็บอ่ะมันจะแบบแห้งๆอ่าแห้งๆยิ่งๆอาจจะมีคราบฝุ่นบ้างมันไม่ได้ใสแบบหนึบหนับเลยนะ เนี่ยพระบางทีเขาวางไว้พี่เห็นไหมมันจะมีคราบละอองคราบฝุ่น นะครับนะที่จับติดตามซอกลึกองค์พระเนี่ยพี่จะมองเห็นเลยเป็นละอองฝุ่นเลยนะครับว่าเป็นละอองฝุ่นกับพระเขาเก็บจริงครับพี่นะครับมันไม่ได้เป็นพระคอนเทนต์นะมันเป็นพระจริงๆเลยพี่นะครับไม่มีคอนเทนต์ในการของเราอะพี่เอา เจ็ดชั้นนะเอาไปสามร้อยเนี่ย พระแห้งๆบ้านๆเลยพี่เอาสามร้อยบาทนะครับได้มาเล่นเลยล่ะนะครับได้มาเล่นเลยนี่ดูอย่างองค์นี้เนี่ยคุณแผนเนี่ยนะครับเนี่ยน่าจะเป็นผมดูแล้วน่าจะเหมือนบ้านกลางพิมพ์เขาเป็นพิมพ์บ้านกลางนะเนี่ยดูดิดูกวดดิ อ่าพิมพ์ก็เป็นพิมพ์บ้านกลางนะ ดูพิมพ์ได้เลยพี่เห็นไหมดูพิมพ์ดูเนื้อดิดูโซนเนื้อเห็นไหมเวลาส่องเข้าไปพี่มันจะเห็นนะครับเออมันจะเห็นอย่างเด่นชัดเลยพี่แล้วพี่ดูหลังนะนี่ เป็นไงกวดเป็นเม็ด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 เลยพี่ นะกวดแบบเขาเรียกอะไรกวดแบบเถียงไม่ออกนะโอ้เถียงไม่ออกจริงเอาไปสามร้อยพี่แนวคุณแผนนะคุณแผนเอาสามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้นะพี่นะพระรอดโอ้โหดูพระรอดเนื้อชินองค์นี้ดิพี่นะครับเนี่ยเขาได้ชินดั้งเดิมเนี่ยมันต้องชิ้นแบบนี้ครับพี่นะครับแห้งๆเก่าๆพี่ดูไข่ดิธรรมชาตินะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะพี่นะนะครับพระรอดเนื้อชินสองหน้าไอ้อย่างเงี้ยน่าใช้พุทธคุณสุดๆเลยพี่ มันไม่มีทั่วไปนะครับพี่จ๋านี่บ้านเก่าเก็บนะครับมันไม่มีทั่วไปนะครับเนื้อชินแล้วแห้งๆแบบนี้นะไม่เอาแบบใหม่ๆนะพี่นะไอ้ประเภทแบบแวววาวนะครับไม่เอานะครับไม่เอาเลยนะครับมันต้องแห้งมันต้องเก่าพระมีอายุพี่หลักร้อยปีเนาะเอาสามร้อยนะครับบ้านนี้สุดคุ้มจริงๆนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดครับพี่อันนี้เนื้อเหลืองนะพี่นะดูคราบที่เขาเก็บเนี่ยอาจจะพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูเนี่ยคราบที่เขาเก็บเก็บจริงครับพี่นับเนื้อเหลืองนะครับหล่อวัด นะครับพี่จ๋าเนื้อเหลืองหล่อวัดดูคราบเบ้าดูรอยหล่อนะครับดูคราบฝุ่นละอองนะครับในการเก็บเนี่ยหัวเรือกระดกในในแม็กกระดกเป็นเรือเลยพี่เอ้ยแนวด้านหลังครับพี่นะร่องลึกนะครับในร่องมันจะมีคราบตะการรอยหล่อเห็นไหม หลังศูนย์ห้านะครับแต่เห็นไหมในร่องลองดูในร่องดิพี่สังเกตจากในร่องลึกดิโอ้โหเป็นสุดๆนะครับเอาสามร้อยนี่ปู่ทวดนี่ช่อเดิมนะครับผมผมได้มาเดิมๆเลยพี่ผมให้เลยนะครับไม่มีมาดึงนะครับของเราไม่ดึงอยู่แล้วพี่เนี่ยอันนี้ขากรอบเก่าเลยพี่นะครับพี่จ๋าเนี่ยสมเด็จเนี่ยขากรอบเก่าเลยพี่ดูคราบกุเนี่ย นะครับองค์นี้ผมดูเป็นเอ่อวัดระฆังฝากกุนะนะครับเป็นพิมพ์วัดระฆังครับพี่นะฝากกุ ก็พี่ก็ดูเนื้อดิฝากกุจริงๆเนี่ยดูคราบได้เลยและอยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยนะผมไม่ได้แกะนะอยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้วัดระฆังฝากกุ โอ้โหเดิมจริงๆพี่เดิมธรรมชาตินะองค์นี้ขอราคาแตกต่างนิดนึงพี่ขอขอห้าร้อยบาทนะครับจะได้รู้ว่าเป็นองค์นี้นะขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็สมเด็จองค์ใหญ่ครับพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะพี่นะนะครับเนื้อวัดระฆังอยู่แล้วเนี่ยพี่ลองดูเนื้อได้ไหมเนื้อวัดระฆังอยู่แล้วนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่นาควัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อโซนวัดระฆังพี่น่าจะพอมองออกใครที่เล่นพระสมเด็จน่าจะกะเกณฑ์เนื้อกันได้นะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นนะดูดิน่าจะกะเกณฑ์เนื้อได้แล้วพี่นี่พระเดิมๆเลยหลวงปู่นาควัดระฆังดูเนื้อมวลสารด้านหลังเลย ผู้เดิมจริงสุดๆนะครับเอาสามร้อยพี่แบ่งแบ่งปันการศึกษาในชุดรอบเช้านะครับเหมาได้จัดให้เลย เอาสามร้อยบาทนะครับสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุขครับพี่นี่หนุมานแบกแท่นเนี่ยดูคาบเนี่ย นะปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นี่ออกวัดคลองขอมนะหนุมานแบกแท่นนะครับรอยจานเดิม สามร้อยบาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าขุดสะนะครับองค์นี้เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนื้อแบบนี้พี่ๆจะพลาดได้อย่างไรอ่ะเนื้อแบบนี้พี่นะพี่ๆจะพลาดได้อย่างไรล่ะพี่เอ้ยนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังจานเดิมนี่ดูรอยจานเลยหลังจานเดิมครับพี่ สามร้อยบาทนะครับปู่เผือกนะครับปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เป็นสามปลื้ม เนื้อสวยมากสามปลื้มดูเนื้อดินะครับดูเนื้อดูคราบความเก่านะครับสามปลื้มนะ เห็นไหมเนื้อคราบความเก่านะครับมวลสาร เห็นไหมพี่เนื้อคราบความเก่าและมวลสารนะพี่นะองค์นี้เป็นสามปลื้มครับพี่นะครับเอา สามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าสามปลื้มนะสามปลื้มสามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้เหรียญหลวงปู่ทวด นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่เลื่อนสมณศักดิ์ นี่ ปู่ทวดนะครับอันนี้เป็น รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะนะครับได้มาชุดรอบเช้านี่พี่นะครับนี่งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปด คมกิ๊บเลยพี่ เห็นไหมคมกิ๊บเลยพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระกิ่งครับพี่นะครับเป็นพระกิ่งลงรักครับพี่ไม่มั่นใจเป็นเนื้ออะไรเบาๆอ่ะเหมือนเนื้อผงครับพี่นะครับจุ่มรักนะเนี่ยเหมือนจะเป็นคราบรักดำๆแห้งๆครับพี่นะครับบ้านนี้เก็บพระแปลกๆนะครับไม่ค่อยได้พบเจอนะเนี่ยดูดิเป็นทรงพระกิ่งออกวัดบวรอ่ะ นะครับพี่เป็นทรงพระกิ่งนะพี่นะออกวัดบวรพี่ดูความแห้งเลย ไม่เคยได้พบเจอเลยและก้นจานนะครับเอาละพี่เนี่ยดูดิก้นมีรอยจานเนี่ยดูเนี่ยดูความเก่าเนี่ย สามร้อยบาทนะครับได้ไหมพี่สักสามร้อยอ่ะแบ่งปันนะครับในชุดรอบเช้านะนะครับแบ่งปันแล้วก็องค์นี้พี่กลักไม่ขีดนะครับพี่พี่จ๋าหลวงปู่ทวดกลักไม่ขีดโอ้โหดูความแห้งเลยนะครับพี่ดูความแห้งดูอ่าดูคราบทองนะครับองค์นี้น่าจะเป็นของอาจารย์นองครับพี่นะครับกลักไม่ขีดพระสวยมากเลี่ยมเก็บเก่าเก็บเดิมเลยพี่ดูความแห้งแล้วกันความแห้งพระสวยอะไรแบบนี้นะพี่ดูทองดูโอ้ยพี่เอ้ยนะวิดวาดนะครับเออวิดวาดนะครับสำหรับอาจารย์นองนะครับหลวงปู่ทวดนะเนื้อว่านนะครับกลักไม่ขีดอาจารย์นองครับพี่นะอาจารย์นองเอาห้าร้อยบาทนะครับขอความสวยนิดนึงนะครับเก็บเก่าเก็บเดิมเลยพี่ในดูในมวลสารชัดๆนะครับพี่พี่จ๋ามวลสารชัดๆครับพี่เก็บเก่าเก็บเดิมจริงนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับอาจารย์นองนะอาจารย์นองแล้วก็องค์นี้นะพี่นะนะหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นเนื้อคล้ายๆแบบออกสำริดนะนะครับพี่พี่ใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อดิ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อออกแบบเป็นพิมพ์นิยมแต่เนื้อเขาออกแบบโซนแบบมันไม่ใช่โซนแบบพระทั่วไปอ่ะมันออกแบบโซนเหมือนเหมือนแบบเนื้อสำริดแบบพวกพวกพระปิตาพี่ลองดูเนื้อดิ เห็นไหมรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่นะพิมพ์นิยมนะช่อเก่าทุกอย่างเก่าหมดนะครับแล้วมันไม่มีทั่วไปอ่ะไม่เคยเจอส่วนมากเราเจอเนื้อทองเหลืองนะครับอ่าเนื้อออกโซนเหลืองสาแดงนะนั่นเจอบ่อยแต่ออกสำริดแบบเนี้ย ไม่เจอนะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับพี่ เอาห้าร้อยนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้นะขอความแตกต่างนิดนึงนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ฐานแซม แน่นปึกเห็นไหมบางขุนพรหมนะครับดูเนื้อได้นะครับนะคือทุกๆอย่างครับพี่ตัดสินด้วยเนื้อพระด้วยพิมพ์พระนะจริงไหมล่ะนะทุกๆอย่างครับพี่ตัดสินด้วยเนื้อพระด้วยมวลสารด้วยพิมพ์พระนะครับทุกอย่างลงตัวแค่นั้นเองนะครับดูความเก่าได้เลยนะครับความเก่าพี่พี่ประเมินได้อยู่แล้วเนี่ยคราบกุแน่นๆแบบนี้พี่ดูคราบเดี๋ยว โอ้โหคราบแบบนี้นะครับมันตราตึงหัวใจเลยนะนะครับพี่พี่จ๋ามตาตึงหัวใจเลยนะเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นฐานแซมบางขุนพรหมครับพี่ดูง่ายๆเลยได้เดิมๆเลยพี่ ห้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ